ธรรมเปรียบเหมือนแพ
เจ้าบอกว่าเมื่อเธอเห็นแล้วว่าฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งที่มีโทษภัยมีอันตรายต่อเธออย่างยิ่งทำให้เธอเนี่ยเดินสู่ความตายได้ พระองค์เลยบอกว่าเราเนี่ยไปขวนขวายโดยการไปเอาไม้กิ่งไม้ใบไม้เนี่ยมาผูกเป็นแพแล้วล่องเรือข้ามฝั่งไปในฝั่งที่ปลอดภัยคือฝั่งที่ปลอดภัยคือฝั่งที่ตรงข้าม นั่นคือฝั่งแห่งนิพพาน
ครับ
การหิ้วเรือไปเนี่ยเรือคืออะไรเรือเปรียบเหมือนพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ที่เราเนี่ยเดินตาม พระองค์จึงบอกว่าให้เราพึ่งตนและพึ่งธรรมะของพระองค์ล่องเรือนี้ไปข้ามแม่น้ำนี้ไปเพื่อไปอยู่ฝั่งที่ปลอดภัย เมื่อสู่ฝั่งที่ปลอดภัยแล้ว เราจำเป็นต้องเอาเรือนี้ไปด้วยไหมไม่จำเป็นทิ้งไว้ไม่ต้องแบกเรือไปด้วย นั่นเรียกว่าทิ้งธรรมแล้ว หมดสิ้นถึงตัวตนไม่
โง่อีกไหมล่ะ ท่านสาธุอย่างนี้นะ
ก็เขาไม่เข้าใจความหมายคำว่าธรรม
ก็นี่ไงเขาตอบอยู่นี่ไง
มันความตอบที่คำตอบที่โง่
ธรรมเปรียบเหมือนแพ พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่ 12 ข้อที่ 280 พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษผู้เดินทางไกล พบห้วงน้ำใหญ่ ฝั่งข้างนี้น่ารังเกียจมีภัย ตั้งอยู่เฉพาะหน้า ฝั่งข้างโน้นเกษมไม่มีภัย ก็แหละเรือหรือสะพานสำหรับข้าม เพื่อจะไปสู่ฝั่งโน้นไม่พึงมี บุรุษนั้นพึงดำริอย่างนี้ว่า ห้วงน้ำนี้ใหญ่แล ฝั่งข้างนี้น่ารังเกียจ มีภัย ตั้งอยู่เฉพาะหน้า ฝั่งข้างโน้นเกษมไม่มีภัย ก็แหละเรือหรือสะพานสำหรับข้าม เพื่อจะไปสู่ฝั่งโน้นย่อมไม่มี ถ้ากระไร เราพึงรวบรวมหญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้ มาผูกเป็นแพ แล้วอาศัยแพนั้น พยายามด้วยมือและเท้า พึงข้ามถึงฝั่งได้โดยความสวัสดี ที่นี้แล บุรุษนั้น รวบรวมหญ้า ไม้ กิ่งไม้ และใบไม้มาผูกเป็นแพ อาศัยแพนั้นพยายามด้วยมือและเท้า พึงข้ามถึงฝั่งโดยความสวัสดี บุรุษนั้นข้ามไปสู่ฝั่งได้แล้ว พึงดำริอย่างนี้ว่า แพนี้มีอุปการะแก่เรามากแล เราอาศัยแพนี้ พยายามอยู่ด้วยมือและเท้า ข้ามถึงฝั่งได้โดยความสวัสดี ถ้ากระไร เรายกแพนี้ขึ้นบนศีรษะ หรือแบกที่บ่า แล้วพึงหลีกไปตามความปรารถนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นผู้กระทำอย่างนี้จะชื่อว่า กระทำถูกหน้าที่ในแพนั้นบ้างหรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้อนั้นชื่อว่าทำไม่ถูกพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็บุรุษนั้นกระทำอย่างไร จึงจะชื่อว่าทำถูกหน้าที่ในแพนั้น ในข้อนี้บุรุษนั้นข้ามไปสู่ฝั่งแล้ว พึงดำริอย่างนี้ว่า แพนี้มีอุปการะแก่เรามากแล เราอาศัยแพนี้ พยายามอยู่ด้วยมือและเท้า จึงข้ามถึงฝั่งได้โดยสวัสดี ถ้ากระไรเราพึงยกแพนี้ขึ้นวางบนบก หรือให้ลอยอยู่ในน้ำแล้ว พึงหลีกไปตามความปรารถนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษนั้นกระทำอย่างนี้แล จึงจะชื่อว่ากระทำถูกหน้าที่ในแพนั้น แม้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราแสดงธรรม มีอุปมาด้วยแพ เพื่อต้องการสลัดออก ไม่ใช่เพื่อต้องการยึดถือ ฉะนั้นแล เธอทั้งหลาย รู้ถึงธรรมมีอุปมาด้วยแพ ที่เราแสดงแล้วแก่ท่านทั้งหลาย พึงละแม้ซึ่งธรรมทั้งหลายจะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงไม่ใช่ธรรมเล่า